นะผมไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วเพราะนั้น ให้บริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพนะทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเทศบาล นะช่วยกันแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับการอบรมดูงานต่างประเทศวันนี้ผมไม่ไม่ให้ไปนะไม่อยากให้ไปดูงานต่างประเทศเว้นไปติดต่อราชการไปประชุมเนี่ยได้ ผมว่าถ้าจะไปดูงานต่างประเทศจัด ประชุมในประเทศไทยสัมมนาประเทศไทยแล้วเชิญในคนที่จะไปดูนะมาบรรยาย ใช้งบประมาณถูกกว่านะหรือเอา ภาพยนตร์เอาวิดีทัศน์เอาอะไรมาดูเอาตำราเอกสารมาดูผมว่า ความรู้เราเยอะแยะไปมันอยู่ที่ว่าทำได้หรือเปล่าตั้งใจจะทำไหมเท่านั้นแหละ นะไปหาวิทยากรมาบรรยายในประเทศไทยต้นทุนก็ถูกกว่าไปดูงานไว้วันหลังนะมีรัฐบาล เลือกตั้งอะไรแล้วค่อยไปดูนะผมไม่รู้อะไม่เกิดประโยชน์ไม่ไป แล้วก็ขอชื่นชมนะครับเขาจะได้ถ้าใครทำอย่างนี้อยู่แล้วก็ เวลาเขามาเขาได้ไปเห็นประเทศไทยด้วยเลยไง วิทยากรเขาได้ไปเห็นเออประเทศไทยมันไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อ โซเชียลมีเดียบางสื่อบางคนบางรายมโนออกไปไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเขามาได้ชื่นชมนะการเปิดตลาดใหม่ทำหลายที่นี่ ให้ไปดู วันนี้ช่วงนี้ก็ไปอินเดียอยู่นะก็หลายอย่างเขารายงานมาแล้วมีความก้าวหน้าหลายเรื่องนะครับเราก็ต้องทำงานในเชิงรุกนะเดินเองเปิดตลาดเองทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศ นะกระทรวงอื่นๆด้วยนะสี่กลุ่มตลาดตลาดอาเซียนชายแดน นะครับในเรื่องของผ่านแดนสินค้าอุปโภคบริโภคธุรกิจบริการก่อสร้าง การลงทุนค้าชายแดน แล้วก็ผ่านแดนด้วยนะครับบางอย่างต้องไปอาศัยการใช้สิทธิทางภาษีในประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะต้องมาลงทุนเพื่อนบ้านแล้วเอาของกลับเข้ามาบ้านเราก็เป็นกระจายสินค้าออกไปทำนองนั้นเพราะ เรา ถูกตัดสิทธิ จี เอส พี ไปไงเพราะเพราะนั้นบ้านเราก็ต้องปรับรูปแบบใหม่นะ สร้างเครือข่ายระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านให้ได้นะสำหรับตลาดที่สองคือตลาดที่มีการพัฒนาการทางเศรษฐกิจปานกลางศักยภาพสูงเช่นจีนอินเดียเกาหลีใต้ตะวันออกกลางลาตินอเมริการัสเซีย โดยเน้นเจาะตลาดเมืองรองเมืองหลักเข้าไปกันหมดแล้วเอาเมืองรองที่มีศักยภาพนะจะได้เป็นช่องทางเข้าถึงผู้นำเข้าและผู้บริโภคอย่างแท้จริงประหยัดค่าใช้จ่าย เช่นการค้าปลีกเจาะกลุ่มผู้บริโภคระดับบนในจีนอินเดียเพราะคนเยอะมากนะวันนี้เอกชนช่วยไปเดินสายด้วยนะไปเดินด้วยเดี๋ยวรัฐบาลไปผมก็ให้เอาเอกชนไปด้วยทุกทีอ่ะนี่ไปอินเดียก็ให้พาณิชย์เขาพาไปด้วย นะจะได้ไปโฆษณาค้าขายของได้เปิดตลาดตัวเองได้ช่วยกัน นะร่วมมือกันเอกชนกับรัฐต้องร่วมมือกันอย่าติติงอย่างเดียววันนี้เรามาแก้เพราะนั้นอย่ามาติผม ก็ไปติติงกันข้างในคณะนะแล้วก็ไปเดินต่อกันนะ ถ้ายกปัญหามาถึงผมหมดก็เยอะเกินไปผมแก้ไม่ไหวไปแก้กันข้างในก่อน นะ อันที่สามคือตลาดที่มีการพัฒนาการทางเศรษฐกิจสูงเช่นอเมริกายุโรปญี่ปุ่น นะมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายนะผมถึงบอกแล้วไงต้องไปต้องไปคำนึงว่าเราเอ๊ะเราจะส่งเสริมเรื่องอะไรเรามีเปรียบเรื่องอะไรก็ไปส่งเสริมเรื่องนั้นนะไปกลุ่มผู้สูงอายุนะกลุ่มฮิสแปนิกกลุ่มสถาบันกลุ่ม รักสิ่งแวดล้อมเหล่านี้กลุ่มคนรักสัตว์ อืมใช่ไหม อะไรเรื่องสปาเรื่องเครื่องสำอางเรื่องอะไรเนี่ยไปดูดินะทำให้มันดีๆแล้วกันอันที่สี่คือตลาดที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจต่ำนะแต่มันเป็นแหล่งทรัพยากรเราก็เอาเข้ามาดิเป็นสินค้านำเข้าแอฟริกาเอเชียใต้ นะกลุ่มหมู่เกาะอะไรเหล่านี้นะเน้นกลุ่มสินค้าการเกษตรก่อสร้าง ความร่วมมือระหว่างกันแสวงหาวัตถุดิบขยายการลงทุนนะต้องเชิงรุกนะครับเจรจากับเขาแลกเปลี่ยนกันให้ได้นะให้อะไรเขาเราก็ต้องได้อะไรกลับมาทูตไทยทุกประเทศต้องทำงานหนักขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอกอัครทูตทูตพาณิชย์ทูตเกษตรผมกำลังประเมินอยู่นะทูตทหารก็ก็ด้วยนะ ต้องประเมินด้วยนะว่าช่วยประเทศไทยได้ยังไง ทุกปีจะต้องมีการสรุปนะว่ามีผลงานอะไรปรากฏออกมาไม่งั้นก็อยู่ไป นานๆไปเรื่อยๆก็ชินไปเรื่อยไม่ต้องทำอะไรนะ เรื่องสำคัญนะครับผมกับผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถาบันศึกษาสื่อมวลชนร่วมเปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็เป็นพลังในการปฏิรูปประเทศ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับช่วยกันตั้งปณิธานทำความดีเพื่อสังคมเริ่มตั้งแต่บุคคลครอบครัวหน่วยงาน องค์กรระดับชุมชนตั้งใจทำความดีเพื่อสังคมนะครับหลายอย่างนะครับทำสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันก่อน นะเช่นตั้งใจจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์เย็นผมก็กำลังตั้งอยู่เหมือนกัน นะให้อารมณ์เย็นขึ้นนะ แต่คิดให้มากแต่ต้องตั้งใจว่าเออจะคิดให้มากขึ้นนะทำเพื่อประโยชน์ให้มากขึ้นนะเผื่อแผ่คนอื่นมากขึ้นนะดูแลแบ่งปันคนอื่นให้มากขึ้นนะจิตฐานะพวกนี้มันต้องต้องคิดนะ แล้วในครอบครัวก็เอ่อต่อไปอย่าไปรังแกสัตว์นะอย่าไปทำร้ายสัตว์มันสัตว์อะสัตว์คือสัตว์อะนะคนฉลาดกว่าสัตว์อยู่แล้วอย่าไปทะเลาะกับสัตว์ นะนี่ต้องมีกฎหมายกฎหมายมาวุ่นวายหมดนะแล้วก็เดี๋ยวก็เดือดร้อนอีกนะก็ขอให้เข้าไปดูรายละเอียดนะครับในเว็บไซต์หน้าจออยากให้ทุกคนบันทึกไว้ด้วยนะว่าปีนี้จากปีนี้นะปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงครบแปดสิบแปดพรรษาแล้วนะ นะสมเด็จทรงแปดสิบสี่ใช่ไหมครับ อีกหลายพระองค์ก็ครบหกสิบนะก็ปีนี้ก็สมเด็จพระเทพรัตน์หกสิบ นะถ้าทำถวายเนี่ยถ้าเอาแค่สี่พระองค์อ่ะพระหญิงจุฬาภรณ์ก็ นะอีกสามปีนะก็ถ้าทำครบพระองค์เนี่ยก็สี่อย่างแล้วนะถวายอย่างพระองค์ละอย่างแต่ผมว่าทำได้มากกว่านั้นนะ อย่างที่ผมกำลังพยายามทำอยู่เนี่ยผมทำเพื่อ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเนี่ย ทุกเรื่อง นะก็ต้องทำอ่ะนะได้แค่ไหนก็ต้องทำต้องอดทนนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ เอ่อเป็นวันสุดท้ายนะครับที่มีตลาดกล้วยไม้ตลาดน้ำข้างรัฐบาลแต่บอกแล้วว่า อืมก็จะขยายอย่างอื่นต่อไปนะครับก็ให้คึกคักไปเรื่อยๆให้มีความสุขนะอย่าติติงนักเลยบางคนก็บอกเอ๊ะมันไม่ใช่ของจริงมาแล้วแหมผมไม่รู้ว่าคนเหล่านี้ คิดอะไรไม่รู้นะ ไม่คิดอะติเป็นอย่างเดียวเนี่ยนะก็คนอื่นเขาสนใจก็ ก็ไม่สนใจไม่ชอบก็อย่ามาแค่นั้นเองนะขอบคุณเจ้าที่ทุกคนนะครับหน่วยงานของรัฐ ที่ให้การสนับสนุนทั้งภาคประชาชนเอกชนด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วกระทรวงเกษตรสหกรณ์ได้หาพื้นที่ให้ตลาดกล้วยไม้ไปอยู่ที่ตลาดอตกนะครับเป็นการถาวร ข้างทำเนียบเนี่ยก็จะเปลี่ยนวิถีมามาเป็นวิธีการจัดงานข้าววิถีไทยหรืออื่นอีกต่อไปนะครับ ในห้ามีนาคมถึงห้าเมษายนอีกเดือนหนึ่ง หลักก็จะโปรโมทข้าวไทยจากภาคต่างๆนะครับการแสดงต่างวัฒนธรรมพื้นบ้านซึ่งหาทุนได้ยาก นะก็มีประโยชน์กับการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็ผู้ปกครองพาลูกหลานมาด้วยนะมาชมการเล่นการแสดงพื้นบ้านนะครับมาซื้อของที่มีคุณภาพราคาก็ต้องเป็นธรรมนะครับ แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของพี่น้องชาวนาเกษตรกรที่มีรายได้น้อยให้เขาเกิดความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับของเรามาเป็นเวลายาวนานนะช่วยเขาช่วยเขาหน่อยช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนนะครับ แล้วก็มีตลาดนัดศิลปะด้วยนะสนับสนุนให้จิตรกรศิลปินนักประดิษฐ์ไทยมีพื้นที่การแสดงจำหน่ายงานศิลปะคู่ๆไปตลาดบกเอาเล็กๆมาได้ไหมใหญ่ๆก็มีเล็กๆก็ได้นะทำมามันจะได้ซื้อง่ายๆของแพงก็มีของถูกก็มีแต่เป็นจากประชาชนนะห้างร้านบริษัทไม่ต้องมานะอยากให้เป็นตลาดของประชาชน นะช่วยกันน้อมนำ ธรรมะอันเป็นหัวใจของพุทธศาสนานะครับสามประการ นะของพระพุทธเจ้านะ เราศาสนาพุทธเนี่ยคือพระพุทธเจ้าและคำสอนท่านมีอยู่แล้ว นะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อะไรนั่นนะนะเคยเรียนกันมาแล้วศึกษากันมาแล้วเนี่ย ก็หลักๆสำคัญก็ได้แก่ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้หมดจดบริสุทธิ์ผ่องใสมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ยึดแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของความพอเพียง นะก็เพื่อความเจริญและรุ่งเรืองของตนเองและครอบครัวและของสังคมและของประเทศไทยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพักผ่อนให้มีความสุขนะครับปลอดภัยทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับ
คืนรอยยิ้มพิมพ์ใจให้คนไทยทั้งชาติ จะเติมความหวังให้ใจ ทุกดวงที่ขาดหายจะอยู่เคียงข้างดังลมที่คอยพัดปัดเป่าพายุร้ายให้ผ่านพ้นไป แผ่นฟ้ามีวันสดใส เราคนไทยจะยิ้มได้ในไม่ช้า